โห อาวุธมีอะไรครับโอ้อะไรตาหลิว
ตะหลิว
อะไรครับพีตีหัวคนเหรอ What <laughs> เอามาตีหัวคนเหรอ
เอาไว้วาดก่อน
สำหรับผมนะครับ
AK 35,000
สำหรับผมเลยนะถ้าแนะนำนะมือใหม่นะควรใช้ปืน MP7 MP7 เพราะว่ามันเหมาะมือดีและมันเร็วด้วยแต่บวกเผชิญหน้าตรงๆไม่ดี
เออ หัวง่าย
เผชิญหน้าตรงๆเอ้ยไกลๆไม่ค่อยดีระยะกลางไม่ดีแล้วก็ที่แนะนำเลยถ้ามียศระดับแบบว่าเป็นจ่าแล้วเป็นบ้างแล้วอะ M4 1500คือดี แต่ตังค์ไม่มี อ่ะกูทนอย่างนี้ก็ได้มาโอ้อะไรวะเนี่ย เรา K1 K2 ด้วย ไม่มีปืนดีๆเลยเหรอ สัมภาระกูมี อ้าวแล้ว K1 อ๋ออยู่นี่ อ๋อเก็บไว้อยู่ K1 เอา K1 ดีกว่า
เก็บ point ใช่ไหม
เก็บแล้วผมเป็นพวกขี้งกนะครับปืนไหนที่คิดว่าจะใช้ประจำ จะใช้แม่งจนพังอ่ะแล้วก็ไม่ซ่อมอีกเลย <laughs> แล้วก็เวลาแบบว่าถ้าปืนไหนใช้บ่อยๆจะซ่อมเสมอโอเคอ่ะเริ่มแล้วมา เอ้ยไปโจรนะมากูโจรด้วย <laughs> วู้ฮู้มาแล้วเย้ไม่ได้เล่นนานเลยโอ้ยมันย้อนวัยสมัยเด็กกระโปง
Okay, let's go.
มันมาตอนกูม.4 นะจะไม่ผิดนะ PB อ่ะ จึ๊บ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 กูแตกแรกแน่นอนอู้ระเบิดอู้หู
แก๊งแมว
อุ้ย ใช้อักเลยเหรอ อุ้ย อุ้ย
เอาแก๊งแมวอยู่ตำรวจ
ปิ้ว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 อ้าย หมวกหลุด แม่งเอ้ย กำลังเล็งเลย โอ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอ เอาด้วยนะไปกินได้ ระเบิดแตก อะไรวะเนี่ยมันลูกถัง ระเบิดกดเหรอโอ้โหปืน โอ้พี่แกเก็บเรียบเลย
เควัน
นักยิงเข้าเป้าสะอาดเฮ้ยปืนสวยกว่าเขาใช่ไหม
เควัน
ว้าเฮ้ยมันปาปุ๊บมันระเบิดปั๊บเลยอะ ไอ้
บึ้มอีก
เฮ้ยระเบิดควยเลยเนี่ยปาปุ๊บตูมปั๊บเลยเดี๋ยวขอไม่ถนัดเป้าวะ ขอนี่ เดี๋ยวเป้ามันเล็กไปเป้าวะไม่คุ้นเลย ว้าวปืน K1
เควัน
K1 K1 โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่งอัก เจอ K1 อุ้ยสะใจ แหมไม่เล่นนานแล้ว ยังไม่มีผู้เหนือมนุษย์มานะ
เหนือมนุษย์
โอ้ยเฮ้ยระเบิดบ้านี่แม่ง เฮ้ยอย่ายิงไม่โดนไอ้ระเบิดควยนี่แม่งปาปุ๊บปุ๊บปั๊บเลย ในแอซิสเลย โอเควัน K1 ยังไงล่ะ โอ้ยผมอันดับหนึ่งเลยเนี่ยไม่น่าเชื่อ
เฮ้ย
มาแล้ว
ไปเจ็ดศพ
โอ้โหปาเองโดนเองเฮียนักเลงพอ K1 K1 เฮ้ยอย่านะอย่านะขอแอบก่อน ตรงไหนว่า
คิวเลย
มันไล่แล้วกู อย่านะ เอ้าแตกแล้วเหรอ K1 ยังไงล่ะ K1
หน้ากากแพนด้า
บอกให้หน้ากากแพนด้าแม่งอย่างรอเป่า โอ้โหแม่งเอ้ยเหรียญเข้าหน้าเลย ตำรวจบุก บุกเลยตำรวจบุกบุก มันไม่มีที่เกิดแล้วบุก วัดเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะกูปาเข้าห้องสมุดมันระเบิดตรงบันไดได้ไงวะ
แก๊งแมวระเบิดแก๊งแมว
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ถอดซิทคอมเนาะ
กูปาเข้าห้องสมุดอะ โอ้โหแม่งเฮ้ยราคาเปล่าตากู เควัน ไอ้โคระเบิดควยนี่แม่ง ระเบิดมันเชี่ยจริงอะปาปุ๊บระเบิดเลย ผมได้ยินเสียง โอ้โหแม่งเอ้ยเข้าหัว จิมเคียล่ะ โอ้ยยิงบัดซบจริงเลยยิงไม่โดนเลย โอ้ยอย่านะอย่าอย่าโอ้แม่งระเบิด กูเกลียดระเบิดนี่ว่ะแม่งปาง่ายไปปะ
ของเล่นเพียบ
ตายระเบิดนี่มาจำเลย อุ้ยอุ้ยไม่เอาแล้วไม่อยู่อุ้ยปืนสวยว่ะ เก็บไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงกูอะ โอ้โหหาไม่เจอ โอ้โหตรงนี้นี่เองถึงว่าหาไม่เจอ กำลังชุลมุนกันเลยเมื่อกี้ สายตุ๋ยเหรอมึงไง เอ้ยเก็บปืนไม่ได้โอ้อยากได้อัก นักรบงบทุนน้อย เก็บปืนโจรไม่ได้อะโอ้แย่ว่ะ ค่อยๆขึ้นมาว้าย ไปแล้ว นี่แน่เอ้าปลาได้ไงโอ้ย ไม่มีควันด้วยแบบปลา เควัน โอ้ยหน้าแตกหน้า มันปล่อยระเบิดเลยเกือบตาย โอ้ยตรงไหนตรงไหนตรงไหนหาไม่เจอโอ้แต่ก็
อืม อืม
ไอ้อุ้ยเอ้ยจะตายอยู่แล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยระเบิดก็ไม่มี โอ้โหโดนลูกหลงตาย อ้าว โอ้ยมองตำรวจเป็นโจรได้ไงเนี่ย เฮ้ย เควัน เฮ้ยเดี๋ยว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  เออเควัน เควัน
เฮ้ยขึ้นรัวๆเลยเควัน
เควัน โอ้ย เหลือกันเลยกระติดเอง อ้าว อะไรอ่ะเอาจบแล้วเหรอ ไงล่ะแก๊งแมวที่หนึ่ง เควัน
อุ้ย อุ้ยธนูมีธนู
ฮะมีธนูด้วยเลย
ไปนู่น
เท่ว่ะ โอ้โห ถ้ามึงยิงกูขนาดนี้มึงเอาปืนทิ่มกูก็ได้นะ เฮ้ยธนูเท่ว่ะ ปืนอาวุธรองด้วยนะ อะไรวะ จะได้ไม่โดน <laughs> ยิงขนาดนี้ไม่โดนสักนัดเลยเหรอโอ้โห บ๊อบโอ้ยไม่โดนเหรอ เฮ้ยปืนสวยว่ะเอาไปลองเลย เฮ้ยเล่นไงวะเนี่ยธนูบ้าแล้วว่ามีหัวจุกแบบดูด
อย่าบอกก็ได้มาใช้
ปิ้ว อุ้ย ยิงยังไงวะเนี่ย
อุ้ย
ธนู เอาแล้วง้างแล้ว
ปิ้ว ปิ้วโอ้ยโคตรแรง หัวอย่างนี้จะเสือกแรง
อุ้ย
เอาแล้ว
ธนูโคตรโอพีอะธนูกูอะ
ธนู
เล่นโบโก
เอาแล้วไง
ปิ้ว ไอ้นี่ก็เอาจังเลย ปิ้ว
เฮ้ย
โอ้ยแตกในนัดเดียวแล้วโบ
แตก
โอ้ยโคตรแรงธนูโคตรแรง นัดเดียวคือตาย
เสียวเนี่ยเพราะมันทีเดียว
ปิ้วโอ้ยเยอะโคตรแรง
อุ้ย ธนู
ปิ้ว รีโหลดดิปิ้วเฮ้ยเฉียหมด
ลิ
โอ้โหหมดทุกอย่างอย่านะ โอ้โห
โอ้ยชีนสต็อปเปอร์
อุ้ยธนูตายอีกรอบได้ไหมเพอ ตายอีกรอบดีอยากได้วะ
เออ อุ้ย
เฮ้ยเอาอีกที่ยิงมาให้ตายพี่จะเอาปืนมันเอาให้มันตาย
เอาแล้วธนู
โอ้ย ธนูอยู่ไหนมันไม่ถือธนูมันไม่ถือธนู
อุ้ย
ไอ้สัส เอาด้วยแดงกูไม่แดง
อุ้ยป๊อกก็เออ
โอ้โหแม่งเอ้ย
ธนู
บุ้ม วิธนูธนูธนูไอ้เหี้ยธนู
เฮ้ย
ธนู
เฮ้ย
โอ้โหยี่ให้สามนัดนี่เหรอเอาวะ วางผล เฮ้ย
นี่เนาะ
วางผล วางผล
Chain stopper.
ของดีธนูวางผล ของดีว่ะ กูนี่โคตรขยะเลยเล่นเนี่ยขโมยปืนก็ไปทั่วเลย
โอ้โห
ปิ้ว มันยิงอะไรวะน่ะ ไอหัวดอกเนี่ย ปิ้ว ปิ้วอุ้ยสุดได้ตายแล้วเหรอ ปิ้ว
อุ้ย โอ้โห
นัดเดียวแตกอ่ะเฮ้ยใครวะปิ้ว เน้นๆกูดิลัมโบ กูคือนักรบคนสุดท้ายกูคือนักรบคนสุดท้าย
โอ้โห
โอ้
ธนู
บัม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  เอาจะยิงหลังเขาอยู่แล้วกูเล่นกี่ทีกูก็แพ้ว่ะทำไมวะ โอ้โหโอ้โหตายแล้ว ยิงง่ายๆทำไมไม่ยิงไอ้สัส จะเสียเวลายิงมึงทำไมระเบิดก็มี โอ้โหแม่งเลย นี่แน่ ช่วยกันดิทำไมกูไม่ได้ assist วะ sorry โอ้ยสัตว์เอ้ยแม่งเอ้ยไม่เห็น ตัวนี้เดียวเองจะลากหัวท่านประธานได้แล้ว กูพก sniper ไอ้สัตว์เอาดิ เฮ้ย
Protection.
ดีหมวกหลุด แม่งโดดมายังไงวะน่ะ
โอ้โอ้โอ้
แม่งฟันหัวกูเว้ยเมื่อกี้แล้วหัวกูหลุดเฉยๆ โอ้ไม่โดนเลยแหละโอ้ยไม่โดนเลย โป๊ะโดนแล้วทีนึง โป๊ะ แต่กูโดนยิงแน่โอ้โหว่าแล้วมันมามุกนี้ อ้าวไอ้เหี้ยเสือกอยู่ที่เดิมด้วย
Headshot.
แม่งควักมีดมาน่ากลัวชิบหาย ไม่มีใครอยู่เลยไปไหนกันหมดเนี่ย เริ่มกลัวแล้ว โป๊ะ กูรอมานานแล้ว ฉันรอเวลานานแล้ว โยโยโย่ กูเล็งมาตั้งนานแล้วไม่มีใครโผล่สักที ปืนพก sniper โอ้โหแม่งกระบาลก่อนเลยหาไม่น่าเล็งนานเลย นี่ขอบ้างดิ กูใช้บ้างนี่เนี่ย สัตว์ใช้บ้าง ปืนเทพเนี่ย โอ้โหไม่โดน ไอ้ห่าเล็งหัวทีไรยิงเฉียวทุกทีเลย เฮ้ยเราเป็นโจรชนะเว้ย เอามอบไปละ เฮ้ย เฮ้ยเย้หันหลังมา หันหลังมา นั่น กูบอกให้หันหลังมา โอ้โหเหี้ยแม่งโดนอีก ปืนพก sniper แม่ง มันจริงครับแต่ยิงยากว่ะ
Okay, let's go.
เอาไงดีท่านประธานมีปืนอะไรบ้างว่ามาสลับปืนกูหน่อยดิ ใช้ปืนอะไรอ่ะเอาดิเอ้ยมึงอ่ะมึงเอามา <laughs> เอามา อันนี้นี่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 ข้างหลังข้างหลังนี่แหละไปนั่นแหละไป
โอ้โห เจวัน
K1 มีใช้คุ้มค่าเลย
อ่า
เฮ้ยกดชิปวิ่งกดชิปวิ่งกดชิปวิ่งเลยฟังเสียง กดไว้กดไว้ช้าช้าช้าเราเล่นแบบมีแผนเว้ย ไปนะไปนะ เล่นแบบ Counter Style มันไม่อยู่มันไม่อยู่มันไม่อยู่
โอ้ยเข้ามารัว
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาเคลียร์เคลียร์เคลียร์เราเดี๋ยวจะวางนะ
ๆอุ้ย
เฮ้ยใครปา
อุ้ยเออเออเออจะอุ้ยข้างหลัง
มาแล้วมาแล้ว
เคาน์เตอร์สไตล์
Counter Style เฮ้ยมันบอกเพื่อนแล้วล่ะ ครับปีบ2307เซต ว้าย ไอ้เชี่ยมันวางแล้ว
โอ้ย
แม่งเอ้ย
2307
เสร็จแล้วนะเมื่อกี้
โอ้โห
เฮ้ยแม่ง มึงไม่คุ้มครองกูเลย ไอ้ห่าปล่อยให้กูโดนยิงตายเฮ้ยมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
อืม
เฮ้ยกูออกไว้กูออก
อุ้ยโดนระเบิด
ไหนวะ เอ้า
อุ้ยนี่ไงรถตู้รถตู้
แม่ง เฮ้ยขบวนโอ้โห
Helmet protection.
หมวกหายไปแล้ว ปะทะมันตรงๆไม่ได้วะ
เอเลขหก
โอ้เหลือ3ตัวนะ คิดดีเหรอท่านประธาน เหลือครึ่งหนึ่งนะ เปลี่ยนเถอะมันนี่มันเฝ้าแล้วไป แคมป์แล้ว
เขาพูด
ไปบีดีกว่าปะบีโล่งบีโล่ง เอ้ยเอดีเอพูดผิด ตรงไหนเนี่ย โอ้โหแล้วปาระเบิด
อุ้ย
องศาปาระเบิดนี่เยี่ยมมากเลย
เด้งกลับ
วางนะวางนะ เอ้ย กูรำคาญปุ่ม F มากเลยต้องปิดออกอะ
เดี๋ยวดู
เฮ้ยเฮ้ยคุ้มกัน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 ไม่ต้องแล้ว
โอ้ย
Bomb has been.
ตรงไหนอะตรงไหน
เหลือ
แต่ว้า แม่ง ไม่น่าถือมีดเลยแม่งเลย โอ้โห เอาไงดีครับท่านผู้กองครับผมไม่มีหน้าที่ที่จะต้องทำงานนะครับ นี่มันเกินมอบหมายนะครับคุณผู้กองครับ
ผู้กอง
เกิดอะไรขึ้นครับ ยิงครับยิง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 โอ้ยเควันมันยิงเข้าไหมนะ
โอ้ โหโอ้โห
ผมกลัวไปหมดเลย
เยียบ
หมดยังวะ โอ้ไม่โอ้ลูกวาง C4 ตีไฟ โอ้โหศพบานเลยเนี่ยวิ AUG A3 <laughs> ของดี แล้วไปก่อนเลยไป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 ไปกูต้องมีชีวิตรอด
โอ้ อุ้ย
เอากูก็ยิงสาดมั่วเลยโอ้โห อย่านะ อย่านะ เอาไปดิเอาไปดิยิงอะเอาดิเอาดิ ยิงจากไหนวะ ยิงจากไหนวะมองไม่เห็นอ้าว
Bomb has been planted.
เฮ้ย เอาวะ
วางแล้ว
เอาละ
ว้ายว้ายว้ายโอ้โหไอสัตว์กำลังจะหาที่แอบเลย
เนี่ย
นี่สินะสนามซ้อมนี่อย่างสิงเลยเฮียพอเล่นสนามจริงเนี่ยตายอย่างหมา เออ ไม่ได้ฆ่าใครเลย มึงได้สักศพหรือยังน่ะ
Okay, let's go.
ไม่ได้ใครสักคนเลย โอ้ท่านประธานแม่งได้3 คิวกูไม่ได้สักศพเลยเนี่ย
อืม
รอคนตายครับค่อยเก็บปืนครับ ระเบิดควันเกมนี้แม่งไม่ค่อยมีความหมายเลย ต้องปาให้หนักปาให้หนาจริงๆอ่ะยังมีควันถึงจะมองแบบดีๆอ่ะ กูนี่ก็ช่างเปรียบเทียบนะไอ้เหี้ยเกมแม่งสมัยไหนล่ะ
เออ
เฮ้ยมันจากไหนวะ มันจากไหนอ่ะ ไปตายซะ ไม่โดนเหรอเฮ้ยแอบไหนอ่ะ อ้าวตายแล้วนี่ มึงยิงอะไรอ่ะ
โอ้โหเลือดยังเต็มเควัน เอาละ ส่งมา เออ
วางแล้วนะคะ วางไม่สนแล้ว
ดูตี
6307เซตแล้ว
เซต
กูไปแล้วกูเสร็จงานแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว reload โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้โห เอาละ
ว้าว้าว้า
Double kill.
โอ้โห
โคตรเยอะ
เพียบเลยเย้ย
โอ้โห
เยอะอย่างนี้จะเอาอะไรไปสู้ <laughs> ตำรวจแม่งเพียบเลย
Bomb defused.
ไอ้ห่าไม่ไปเอกันหมดเลย กุกกักกุกกักกุกกักเท่านี้วะ
อื้อหือ
เป็นไงบ้างท่านประธาน
หัวระเบิด
Bomb has been planted.
โอเคตายเอ้ยตายใจเหี้ยเดี๋ยวมันมาเช็คศพเช็คกู
โอ้โห เพื่อนเราวางนู่น วางเองแล้วก็ตายเรียบร้อย ทิ้งภาระให้ เอ้ย กระจกแตกไปที
Chain stopper.
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้สัส
อย่าสู้ เฮ้ยแบก เฮ้ย ไปแล้ว
Bomb exploded.
เจอมีดผลไม้ไป
ไม่ปอบผลไม้
All right, let's move out.
โอ้
Blue team win.
โอ้ยับเลย โอเคพอแล้วพอแล้วลบแล้วนะ <laughs> ไม่เล่นแล้ว
<laughs>